อ่ะระวัง ระวังนั่งเศร้าพักไปแห้ง จักหน่อยเนาะ เหนื่อยไหมเฮ้ย
สุด
สุดๆแต่ก็ภูมิใจ
ๆว่ายข้ามน้ำโขงยังบ่เมื่อยปานนี้เพราะว่าเราตายตั้งแต่
แต่ก็ภูมิใจ
ว่ายประมาณ5 นาทีเราก็ปล่อยตัวไหลลงไปแล้ว
แต่เราก็ภูมิใจใช่ไหม ครั้งแรกในชีวิตพาเมียมา ย่างขึ้นเขาย่างนำแล่นนำ แรกๆก็ไหวอยู่ทางเดียวพอทางขึ้นหม้อเมียบ่ไหวย่างเอา
คนมาเกาะขา
เหมือนคนมาดึงหลังเสื้อเราไว้อะ แต่ก็โอเค
ไม่เชียว
ประสบความสำเร็จครับผม ขอบคุณ FC ที่ตามรับชมเด้อ มาแล้วมาเฮ็ดให้แล้ว ที่คุยๆไว้น่ะเดี๋ยวสิหาว่าคุยว่าบ่มาอีกนะ
นี่พยุงใช่ไหม
มาเฮ็ดพอเฮ็ดได้ก็ประสบความสำเร็จเฮาก็ดีใจพยุงนะ ประสบความสำเร็จเฮาก็ชื่นใจอะ ลงคลิปไป FC กดติดตามกดเบิ่งอะมีแฮง เศร้าเมื่อย อันนี้ ลงไปหม่องจุด ประตูแรกแล้วนี่ขึ้นมานั่งอยู่ประตูสอง เศร้ามีแฮงหน่อยนึง รอลูกพี่สองคนจักเพิ่นแล่นไปทางใดบุหรือเพิ่นลงไปแล้วก็บ่ฮู้ เพิ่นน่าสิลงแล่นลงเขาไปข้างเขาต่ำ แล่นลงแล้วก็แล่นขึ้น
มันขึ้นประตูนี้เหรอ
ใช่ไหม เข้าประตู3เลยมาทำไมประตู1
แล้วเขาไปขี้เกียจเดินขึ้น
เนาะ บางคนเขาก็ว่าเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้น เมียข่อยดมยาดมเลยพี่น้องเอ้ยแต่ก็ภูมิใจประสบความสำเร็จครั้งแรกในชีวิตที่เกิดมา หรือมาเรียนนำเพิ่น แต่ข่อยน่ะพอแล่นได้อยู่แต่ ผู้สาวเพิ่น โดนๆแล่นเนาะบ่ค่อยได้แล่นดูๆเพราะข่อยเซาแลงเซาแลงก็พอได้ จักกลับไปบ้านจักสิไข้หรือเปล่าก็บ่รู้ ไข้วะ ฮะ
เอามาได้กินบุฟเฟ่ต์
<laughs> กินบุฟเฟ่ต์ว่าสิไปเลี้ยงบุฟเฟ่ต์ดอกสิไปจอดลงแล้วก็สิกลับกินนำเขาบ่ค่อยเก่งทุกมื้อนี้กินอาหารทะเลบ่ค่อยได้ เขามันขึ้น นะเรามีแฮงกันหน่อยกันย่างลงเขา ปิดปาด ใส่ลูกพี่สองคนเนี่ยเพิ่นคือสิแบบ แล่นลงเขาแกวิ่งลงเขาก็ลืมเอาเบอร์โทรศัพท์แกไว้
โอ้ยเข้าไปครับตอนนั้น
อันนั้นเขาแล่นแบบสุดยอด
เขาหลายสนามแล้วเนาะ
โอ้แกวิ่งมาตั้ง 6-7 ปีแล้วแกว่า
สนาม
เนาะ
เราแค่ซ้อม
เราได้แค่ซ้อม 4-5 เดือนวิ่งได้ทำนี้ก็โอเคแล้วพูดอะไรมาก แต่ก็ภูมิใจนะประสบความสำเร็จ โอเคเลย ครั้งแรกในชีวิต โอเคพี่น้อง ทักทายสบายดีทุกผู้ทุกคน เมื่อย <laughs> แต่ขากลับนี่บ่เมื่อยปานใดดอก ขากลับมันย่างลงมอ แต่ขาขึ้นมานี่ โอ้ย คือจั่งมีคนมาดึงเสื้อไว้นี่
เขาสิกลิ้งลงนะ
เออ ทางนี้ก็ว่าสิกลิ้งลง โอเค ทักทายสบายดียามเช้า ฝากกดติดตามรับชมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ